สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม เอติฮัด สเตเดียมนะครับในเกม เอฟ เอ คัพรอบที่ ห้า นะระหว่าง manchestercity พบกับ plymouth ที่เอาชนะลิเวอร์พูลมาได้ในรอบที่แล้ว เกมนี้ซิตี้เอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง แต่ว่า plymouth นั้นขึ้นนำไปก่อนในช่วงครึ่งแรก และเป็นโอกาสครั้งเดียว ครั้งเดียวเลยในเกมทั้งเกมเลยนะครับ แล้วพวกเขาก็ได้ประตูจากลูกเตะมุม แล้วก็โหม่งขึ้นนำไป นอกนั้นเกมเป็นของซิตี้ล้วนๆเลยครับในการครอบครองบอลการแย่งไป ก่อนจะไปว่ากันต่อนะครับ ผมขออนุญาตนะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆการสนับสนุนด้วยขอบพระคุณมากๆครับ อย่างที่กล่าวไปนะว่าหลังจากนั้นนะเกมมันเป็นของซิตี้ซิตี้เองใช้เกมรุกของพวกเขากดตัวของ plymouth ไว้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ plymouth มีโอกาสได้ต่อบอลกันขึ้นมา สุดท้ายถูกบีบ รุมบีบ รุม press ก็ต้องคายบอลเร็ว พอคายบอลเร็วข้างหน้าไม่มีใคร บอลก็กลับไปในครอบครองของซิตี้ เกมมันก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้ เป็นซิตี้เองนะครับที่จะต้องหาทางเจาะให้ได้ แต่นั่นแหละครับ ก็มาโดนลูกเตะมุมช่วงนาทีที่ สามสิบ กว่าอย่างที่บอกไป แล้วมันก็เลยกลายเป็น plymouth ที่ขึ้นนำไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์แบบงงๆเหมือนกัน แต่เป็นแบบนั้น แม็กซี่นะครับแนวรับของ plymouth เองขึ้นไปโหม่งเหนือทุกคนเลยในสนามนะครับ ก็นำผมมองว่ามัน ทรงบอลแบบนี้มันมันทำให้เรานึกถึงความเป็นหนังชีวิตเหมือนกัน หลังจากที่ plymouth นั้นออกนำไปก่อนนั้นนะก่อนหน้านั้นที่ plymouth จะออกนำไปครับ โอกาสของกุนโดกันของฟิลโฟเดนนักเตะเอ่อคือโอกาสที่ซิตี้จะขึ้นนำมันมีเยอะมาก แต่ทำไม่ได้พอทำไม่ได้ถูก plymouth ขึ้นนำไป เรายังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยวันนี้ซิตี้จะมายังไงแล้วจะเป็นหนังชีวิตไหมความกังวลมันก็เกิดขึ้นเหมือนกัน แต่เหนืออื่นใดนะครับซิตี้เองก็มาเร่งในช่วงท้ายแล้วก็ตีเสมอสำเร็จก่อนตีเสมอสำเร็จนะครับโอกาสก็เป็นของ เค ดี บี เหมือนกันที่ยิงไปแล้วติดเซฟปลายมือเลยนะ ลูกนั้นมันก็ชวนให้คิดเหมือนกันว่าเฮ้ย แนวรับก็เล่นดีนะครับของ plymouth มันบีบพื้นที่เรียกว่ากองกันหน้าประตูช่องมันก็ไม่มีอยู่แล้วแต่พอมีแล้วมันทำไม่ได้นี่แหละมันจะกลายเป็นเป็นหนังชีวิตให้กับซิตี้ไหมในเกมนี้ แต่สุดท้ายนะครับซิตี้มาตีเสมอในช่วงท้ายครึ่งแรกจริงๆจากจังหวะลูกฟรีคิกแล้วก็เป็น เค ดี บี นะครับที่เปิดเข้าไปแล้วก็เป็นโอไรลี่ที่หม่งเข้าไป จะสังเกตเห็นว่าโอไรลี่นั้นวิ่งฉีกนะครับไม่ได้วิ่งตรงเข้าไปนะครับแต่วิ่งทะแยงมามันเลยทำให้ตัวประกบที่วิ่งตามตัวของโอไรลี่มาระยะห่างมันมี ถ้าวิ่งตรงๆมาผมว่าอาจจะมีการเบียดกันนะครับ แต่ว่าโอเลลี่นั้นวิ่งฉลาดมาก เขาวิ่งตัดมาเป็นแนวทะแยงครับ พอเป็นแนวทะแยงเนี่ยจากที่ยืนประกบกันอยู่สองคน พอโอเลลี่ทะแยงออกไปตัวแนวรับของพีมัตเองวิ่งตรงนะครับ มันมันเลี้ยวไม่ทัน พอเลี้ยวไม่ทันโอเลลี่ก็เลยมีเวลาในการที่จะสะบัดหัวหม่งจังหวะนั้น ติดเซฟผู้รักษาประตูด้วยนะ แต่ว่ายังดีพอแล้วทิศทางแล้วก็น้ำหนักมันยังได้อยู่บอลก็เข้าไปสู่ก้นตะข่าย ตีเสมอสำเร็จนะครับ แล้วมันเป็นช่วงเวลาสำคัญด้วย ตีเสมอในช่วงท้ายของครึ่งแรกกลับมาเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ครึ่งหลังเริ่มมานะครับ ก็เปลี่ยนเอาเนธานอาเก้ออกไป แล้วก็ส่งตัวของรูเบนดิอาสลงมา สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวของอาเก้ในซีซั่นนี้อย่างที่เราเห็นนะครับ นั่นก็คืออาการบาดเจ็บรบกวนเขา มันไม่หายสนิทอ่ะ เจ็บออดๆแอดๆมา แล้วก็ ล่าสุดนะครับตามข่าวแล้วก็คือตัวของกาเดียโอล่านี่ก็ยอมรับเหมือนกันว่าอาจจะต้องพักอาเก้ไปจนจบฤดูกาลนี้ ก็อาจจะปิดเทอมยาวไปแล้วนะครับสำหรับตัวของอาเก้มีโอกาสสูงมากๆนะ เพราะผมมองว่าสภาพร่างกายของอาเก้ในซีซั่นนี้มันไม่อยู่ในจุดที่ดีเลย สามวันดีสี่วันไข้นะครับ ลงมาแล้วก็เนี่ยเจ็บไปไม่ฟิตไม่เต็มร้อยเราเลยไม่ได้เห็นสภาพ ที่เต็มร้อยของอาเก้ในซีซั่นนี้ นักเตะทุกคนหลายคนนะครับที่ลากยาวกันมาอาเก้เป็นอีกคนหนึ่งที่ลากยาวมาตั้งแต่ซีซั่นก่อน ยูโร สองพันยี่สิบสี่ และกระทั่งตัวของซีซั่นนี้เวลาพักก็ไม่มีเจ็บไป เหมือนกับที่กาเดียล่าพูดเหมือนกันนะครับ การเซ็นตัวของวิกตอร์เฮสเข้ามารวมไปถึงตัวของคูซานอฟอ่ะมันช่วยได้เยอะจริงๆ สองคนนี้ถึงแม้จะเป็นนักเตะที่อายุไม่เยอะมาก เป็นดาวรุ่งหรือแม้กระทั่งนักเตะวัยรุ่นอายุน้อยเนี่ย แต่มันช่วยได้จริงครับในเรื่องของการเล่น สามารถทำให้บรรดานักเตะซีเนียร์หลายคนเนี่ยไม่ได้มีโอกาสได้พัก และพอนักเตะหลายคนได้พักความเป็นซิตี้มันก็เริ่มกลับมาให้เราได้เห็น อย่างเกมเนี้ยการที่พอเสียบอลแล้วการเข้าไปรุม press รุมแย่งเร็วมันก็คล้ายๆเหมือนกันว่าเราเคยได้เห็นซิตี้ในรูปแบบนี้ และนักเตะตัวหลักๆนะครับที่เล่นเกมในเกมลีกที่พบกับสเปอร์ก็ได้พักยาวๆเหมือนกัน หลังจากที่เสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งเกมมันก็ on ต่อไป เปลี่ยนเอาอาเก้ลงมาในช่วงเอออาเก้ออกไปนะครับ เปลี่ยนเอารูเบนดิอาสลงมาในช่วงของครึ่งหลัง หลังจากนั้นไม่นานนะครับ ประมาณช่วงเกือบนาทีที่หกสิบเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเอาตัวของเออร์ลิงฮาลันลงมา ทนไม่ได้แล้วเหมือนกัน เพราะว่าเกมรับมันเจาะไม่เข้า พอฮาลันลงมาครับ การมีศูนย์หน้าในสนามมันแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลย กับการไม่มี คือเกมมันเปลี่ยนไปทันทีเลยนะครับ หลังจากที่ตัวของฮาลันลงมา แล้วตัวเขาเองก็มีโอกาส ก่อนหน้าที่จะซิตี้จะได้ประตูขึ้นนำทั้งตัวของโอกาสของลูอิสเองที่ผมมองว่าในกรอบเขตโทษน่าจะเป็นประตูแต่ก็ซัดข้ามคานไปไหนก็ไม่รู้ หรือแม้กระทั่งจังหวะของฮาลันเองที่ได้ยิง ถึงแม้มันจะโดนไม่เต็มก็ตามแต่ระยะมันมันค่อนข้างที่จะไม่ไกลมากแต่สุดท้ายครับก็ยิงข้ามคานไป โอกาสมีแล้วทำไม่ได้ แล้วเวลามันก็ยิ่งหมดไปเรื่อยๆ ยังคิดในใจเลยว่าหนังชีวิตหรือเปล่าในเกมนี้ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ยังไม่ได้ แต่ปรากฏว่าซิตี้มาได้ลูกเตะมุม จังหวะแรกเตะติดไปแล้วก็ได้ลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะ ซ้อนกันสองครั้งแล้วครั้งที่สองเนี่ยแหละครับที่เป็นประตูแล้วก็เป็นจากโอเลลี่ด้วย มีจังหวะการประทะกันนะครับ สุดท้ายแล้วเกมนี้ เอฟเอคัพใช้ วี อาร์ แล้วนะครับ รอบก่อนไม่มีแต่ว่าเกมนี้มีแล้ว แต่สุดท้าย วี อาร์ ไม่ได้ทักท้วงอะไรมา ผู้ตัดสินเองก็ไม่ได้เป่าหรือแม้กระทั่งมองว่ามันเป็นจังหวะการฟาวล์นะครับ ก็มองไปในทิศทางเดียวกันว่าคือจังหวะนี้ไม่ฟาวล์ พอไม่ฟาวล์เนี่ยกลายเป็นซิตี้ที่ขึ้นนำไปในนาทีที่ เจ็ดสิบหก จากจังหวะโหม่งของโอเลลี่นั่นก็คือประตูที่สอง พอซิตี้ขึ้นนำไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ผมยังเข้าใจไปเองเลยนะ ว่าเดี๋ยวซิตี้อาจจะลงไปเล่นเกมของตัวเองก็คือเล่นเอาบอลไว้กับตัว แล้วก็เล่นแล้วก็ดึงให้ผู้เล่นของ plymouth เนี่ยขึ้นมา ไม่ใช่เลยครับซิตี้ยังคงเป็นซิตี้เหมือนกับในยุคที่ซิตี้แข็งแกร่งเหมือนกัน เล่นในเกมของตัวเองครับ เปลี่ยนเอานิโก้คอนซาเลสลงมาเพื่อทำให้ตรงกลางเนี่ยมันแน่นขึ้นและเล่นเกมของตัวเองซิตี้ครอบครองบอลเหมือนเดิม เล่นรอจังหวะของตัวเองแต่ไม่ได้เร่งเข้าใส่ plymouth กลายเป็นว่าดึงให้ plymouth เนี่ยขึ้นมาเพื่อ pressing สูงใส่พวกเขา และเมื่อไหร่ก็ตามที่ซิตี้มีช่องแกะ press ได้ก็ทำการโจมตีเข้าใส่ เหมือนกันนะครับ ลูกที่ซิตี้ได้ประตูที่สามปิดจังหวะนี้ไป เป็นจังหวะกุนโดกัน แล้วก็เป็นนักจังหวะนักเตะ plymouth เนี่ยขึ้นมาสูง พอขึ้นมาสูงเสร็จตัวของเอ่อฮาลันมีพื้นที่ให้เล่น กุนโดกันจ่ายบอลไปยอดเยี่ยมมาก เป็นฮาลันนะครับที่หลุดขึ้นไปแล้วมุมมันค่อนข้างแคบ แต่ด้วยความที่มันมีมีไม่มีผู้เล่นของซิตี้ขึ้นมาเติมได้ทัน ตัวของฮาลันก็ต้องชัดจังหวะนั้นเข้าไป ปรากฏว่าไม่เข้าครับติดเซฟ แต่ติดเซฟแล้วบอลมันยังมาเข้าทางตัวของฮาลัน แล้วก็เป็นจังหวะที่ เค ดี บี นั้นขึ้นมาเติมพอดีในกรอบเขตโทษ ฮาลันจ่ายสวยมากนะครับ หลอกจ่ายบอลลอดขานักเตะของ plymouth เข้ามา แล้วก็เป็นตัวของ เค ดี บี นะครับที่อยู่ตรงนั้น แล้วก็สอดขึ้นไปทำประตูโล่งๆอยู่คนเดียว เราจะเห็นนะครับว่าแนวรับของ plymouth เองพอขึ้นไปเติมกันแล้วลงมาแล้วเนี่ยพละกำลังมันก็หมดไปด้วยเหมือนกัน ทั้งเกมเป็น plymouth เองที่วิ่งเข้าหาบอลไล่ press ไล่กดดัน เพราะว่าไม่สู้ก็แพ้อยู่ดี พอสู้ก็โดนเลยครับ เพราะว่าช่องมันเปิด แล้วก็เป็นฮาลันกับ เค ดี บี นะครับที่ลิงก์กันจังหวะนี้ แล้วก็เป็นเควินเดอะบอยที่ซัดเข้าไปประตูที่สาม ปิดท้ายให้กับซิตี้ได้สวยงามเหมือนกันในเกมนี้ สาม ประตูต่อหนึ่ง ยอดเยี่ยมมากครับยอดเยี่ยมจริงนะ คือผมว่าเกมนี้ด้วยความที่เราไม่ได้เห็นซิตี้เล่นแบบนี้มานานแล้ว ตั้งแต่ในช่วงโอ้โหแต่ไหนที่ที่ซิตี้ฟอร์มฟอร์มการเล่นหรือแม้กระทั่งผลงานเอง drop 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 ลงมา เราไม่ได้เห็นการเล่นแบบนี้ของซิตี้เลย ไม่เห็นเลยนะครับ พอมาเกมนี้เราได้เห็นซิตี้เป็นซิตี้คล้ายๆแบบเดิมกันแล้วกัน ในการเล่นครอบครองเกมเวลาเสียบอลรุม press รุมแย่งกดดันให้คู่แข่งเนี่ยคายบอลเร็วแล้วพวกเขาก็เอาบอลกลับมาแล้วก็อยู่ในการครอบครองของตัวเอง ถึงแม้ซิตี้เองจะขึ้นนำไปและไม่ประมาทนะส่งนิโก้คอนซาเลสลงมาอันนี้ผมชอบเหมือนกันนะสำหรับตัวของกาเดียล่าส่งกอนซาเลสลงมาเพื่อปิดเกมตรงกลางแต่ยังคงเล่นอยู่แบบเดิม และก็ครอบครองเกมไว้รอรอกระทั่งตัวเองนั้นมีโอกาส แล้วก็สังหารไปไม่พลาดนะครับลูกที่สามมามันก็ปิดกล่องสนิทเหมือนกัน พลีมัธเองตกรอบไปในแบบที่ผมว่าพวกเขาก็สู้ได้เต็มที่แล้วสู้ในแบบที่พวกเขาควรจะทำได้นั่นก็คือเล่นเกมรับด้วยความอดทนแล้วรอจังหวะของตัวเองและทำได้ด้วยนะขึ้นนำซิตี้ไปก่อนแต่สุดท้ายโดนซิตี้รัวกลับถึงสามประตู ซิตี้เองกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีเหมือนกับที่เราเห็นแล้วมันเป็นช่วงที่ดีด้วยนะคือท้ายซีซั่นแบบนี้ซิตี้เองต้องการแบบนี้เพื่ออะไรครับหนึ่ง พื้นที่ใน ยู เอฟ่า Champions League ยังคงรออยู่และในเกมวัน สัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าจะเป็นเกมลีกจะกลับมาเล่นและก็เป็นซิตี้ที่จะต้องไปเยือนซิตี้กราวก็คือไปเยือน Nottingham Forest นั่นเอง อันดับตามอยู่และถ้าซิตี้สามารถบุกไปเอาชนะ Forest ได้ซึ่งโอกาสมีสูงมาก มันจะทำให้ซิตี้เองขยับเข้าไปแล้วก็ค่อนข้างเหนียวแน่นในเรื่องของอันดับ top four ในลีก อันนั้นผมว่าน่าจะเป็นเป้าสำคัญเหมือนกันแล้วก็ เอฟ เอ Cup คือถ้วยใบสุดท้ายของซิตี้ในซีซั่นนี้แล้วการหมุนเวียนนักเตะแบบนี้ของกาเดียล่าผมก็ชื่นชอบเหมือนกันโดยเฉพาะประตูที่สองของโอไลลี่นะครับที่หม่งเข้าไปเราได้เห็นรอยยิ้มแบบไม่ค่อยได้เห็นมานานมากในระยะเวลาที่ฟอร์มของซิตี้ไม่ค่อยสู้ดีนะเราไม่ได้เห็นรอยยิ้มแบบนี้ของกาเดียล่าเลยครับ ยิ้มแบบยิ้มแบบโล่งอกยิ้มแบบสบายใจแบบนี้ของกาเดียล่านอกนั้นก็โอ้โหไม่เกาหัวก็ลูบหัวไม่ คือเข้าใจได้มันเครียดนะครับแต่พอเห็นการเล่นวันนี้ของซิตี้ผมก็ยังเบาใจเหมือนกับที่เป๊ปรู้สึกได้เหมือนกันผมเข้าใจเลยว่าการเบาใจคือ ทีมที่ลงมาวันนี้มันทำให้นักเตะตัวหลักๆของซิตี้ได้พัก และผู้เล่นที่ลงมาวันนี้ทำหน้าที่ได้ดีมันก็อุ่นใจครับพอเห็นนักเตะของตัวเองที่ไม่ว่าจะเป็นชุดหลักหรือแม้กระทั่งผู้เล่นที่ยังไม่ค่อยได้มีโอกาสมากอย่างวันนี้พอลงมาแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดี นี่คือความยอดเยี่ยมของซิตี้และอาจซิตี้อาจจะกลับมาเหมือนกับในวันที่เป๊ปพูดเหมือนกันว่าถ้าทีมเขาพร้อมทีมเขาครบ ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้คว้าแชมป์ง่ายแบบนี้ อันนั้นผมเห็นด้วยนะอันนี้ผมเห็นด้วยคือถ้าวันที่ซิตี้ไม่เสียโรดี้ไปนักเตะตัวหลักๆเควินเดอร์บอยแจ็คกี้ลิสนักเตะเหล่านี้บรรดานักเตะ senior ไม่เจ็บหนักหรือแม้กระทั่งฟอร์มการเล่นไม่หลุดหายไปเนี่ยผมว่าซิตี้ก็ยังคงเป็นซิตี้อยู่ดี อันตรายทุกทุกที่ แล้วก็เล่นได้ดีวันนี้ฟอร์มของพวกเขาเริ่มกลับมาแล้วแล้วเกมในลีกมันก็เข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันในเรื่องของ top four เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันในวันที่ไปเยือน Nottingham Forest ผมว่ารอลุ้นได้เลยแล้วผมว่าโอกาสในวันนั้นมีสูงมากที่จะบุกไปเอาชนะได้ผมเชื่อวิธีการเล่นเชื่อในศักยภาพของนักเตะของซิตี้ที่เริ่มกลับมาแล้ว ยอดเยี่ยมมากนะครับ ส่วนบรรดานักเตะตัวหลักๆที่มีอาการบาดเจ็บอยู่อันนั้นก็ต้องไปรอลุ้นเหมือนกัน โดยเฉพาะในรายของอาเก้เอง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเจ็บสั้นเจ็บยาวยังไง แต่แต่ส่อแววเหมือนกันนะว่าที่ในในในซีซั่นนี้เขาอาจจะ ไม่มีสิทธิ์ลงกลับมาเล่นแล้ว ก็ต้องรอไปในในช่วงซีซั่นหน้าหรือช่วงซัมเมอร์ก็ว่ากันไปในเรื่องอาการบาดเจ็บของอาเก้นะ เอาใจช่วยกันต่อไปแล้วกัน ส่วนวันนี้ยอดเยี่ยมมากครับกับ สาม ประตูที่เกิดขึ้น ก่อนจะจากลากันไปนะครับ ผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ ในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ Enjoy ครับ